โรงเรียนวัดหัวเด่น ตั้งอยู่หมู่ที่ 10 ตำบลบางขุด อำเภอสรรคบุรี จังหวัดชัยนาท สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยนาท เป็นโรงเรียนขยายโอกาสขนาดกลาง มีนักเรียนประจำปีการศึกษา 2566 รวมทั้งสิ้น 141 คน ปัจจุบันมีนายวงศพัฒน์ จงธนวดี เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน วิสัยทัศน์โรงเรียนวัดหัวเด่น สืบสานศาสตร์พระราชา น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มุ่งพัฒนาคุณภาพสถานศึกษา โดยยึดหลักธรรมาภิบาล ประสานความร่วมมือ พัฒนาผู้เรียนให้มีความรู้คู่คุณธรรม มีความคิดสร้างสรรค์ เพิ่มผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนรู้ ส่งเสริมภาษาต่างประเทศเพื่อการสื่อสาร มีจิตอาสา รักประชาธิปไตย ห่างไกลยาเสพติด การพัฒนาคุณภาพสถานศึกษา โรงเรียนวัดหัวเด่น ยึดหลักการบริหารแบบการมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่ายที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ยึดหลักธรรมาภิบาล เน้นการพัฒนาคุณภาพสถานศึกษาแบบมุ่งผลสัมฤทธิ์ คิดค้นนวัตกรรมรูปแบบการบริหารโรงเรียนคุณภาพ โดยใช้ NAMOEN โมเดล จัดการศึกษาทั้ง 4 ฝ่ายของโรงเรียน ได้แก่ งานบริหารวิชาการ งานบริหารบุคคล งานบริหารการเงิน งบประมาณ และงานบริหารทั่วไป ส่งผลให้การดำเนินงานตามโครงการและกิจกรรมที่ระบุไว้ในแผนปฏิบัติการประจำปีของโรงเรียนวัดหัวเด่น มีการจัดโครงสร้างการบริหารงาน 4 ฝ่ายอย่างชัดเจน และนำนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ และของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยนาท สู่การปฏิบัติ ตามข้อตกลง PA ในประเด็นท้าทาย เรื่อง แนวทางการเพิ่มศักยภาพและมุ่งพัฒนาให้นักเรียนเป็นคนดีตามศาสตร์พระราชาและพระบรมราโชบายด้านการศึกษาโรงเรียนวัดหัวเด่น ดังนี้ 1. มีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง โดยการส่งเสริมนักเรียนให้มีวินัย มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ของตนเองที่ได้รับมอบหมาย เช่น กิจกรรมน้องไหว้พี่ 2. มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง มีการอบรมให้ผู้เรียนได้คิดและปฏิบัติในเรื่องของวินัยและการปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีของนักเรียน อบรมคุณธรรมจริยธรรมต่างๆ ให้ผู้เรียนได้รู้และปฏิบัติ ให้ผู้เรียนมีมารยาทที่ดี มีคุณธรรม จริยธรรม ที่เหมาะสมในแต่ละช่วงวัย 3. มีงานทำ มีอาชีพ โรงเรียนได้ดำเนินการฝึกฝนให้ผู้เรียนรักที่จะเรียนรู้ และมีการฝึกปฏิบัติ ลงมือทำจริง เพื่อฝึกให้ผู้เรียนมีความรับผิดชอบในงานของตนเอง 4. เป็นพลเมืองดี โรงเรียนได้ดำเนินการฝึกผู้เรียนให้ผู้เรียนเป็นพลเมืองที่ดีของโรงเรียน ของครอบครัว และของสังคม นโยบายสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน โรงเรียนได้มุ่งเน้นการจัดการศึกษาตามนโยบายของสพฐ.ดังนี้ 1. ด้านความปลอดภัย จัดอาคารสถานที่โรงเรียน โรงเรียนได้จัดสถานที่ให้ดูปลอดภัยกับผู้เรียน คณะครูและบุคลากรทางการศึกษาในโรงเรียน โดยการจัดอาคารสถานที่บริเวณโรงเรียนให้ดูสะอาด ร่มรื่น น่าอยู่ วางสิ่งของและอุปกรณ์ที่จำเป็นต้องใช้อย่างเป็นระเบียบ ตัวอาคารเรียนมีการจัดการดูแลให้อาคารเรียนอยู่ในสภาพที่ดี พร้อมใช้งานทุกอาคารเรียน และติดตั้งกล้องวงจรปิด เพื่อดูแลบริเวณโดยรอบโรงเรียน และอาคารทุกหลังเพื่อให้มีความปลอดภัย ความปลอดภัยโรคติดต่อ โรคอุบัติใหม่ โรงเรียนมีจัดคัดกรองด้านหน้าประตูทางเข้าโรงเรียนทุกๆเช้า จะให้ผู้เรียนใส่แมสมาโรงเรียนทุกคน และมีบริการเจลล้างมือให้ผู้เรียนทุกคน บริเวณทางเข้าโรงเรียน ด้านโอกาสและลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา โรงเรียนได้ดำเนินการตามโครงการติดตามนักเรียน เยี่ยมบ้านนักเรียนครบ 100% เพื่อให้ผู้เรียนที่ขาดโอกาสทางการศึกษา ขาดทุนทรัพย์ ได้รับทุนจากหน่วยงานของรัฐ ด้านคุณภาพผู้เรียน โรงเรียนได้มีการส่งเสริม สนับสนุนให้มีการพัฒนาหลักสูตรการเรียนรู้ที่เหมาะสมกับผู้เรียน มีการจัดทำและพัฒนาหลักสูตรรายวิชา เพื่อให้เหมาะสมกับผู้เรียนและบริบทของสถานศึกษา ด้านประสิทธิภาพการบริหารจัดการมีการเพิ่มประสิทธิภาพการบริหารจัดการโดยการกระจายอำนาจและใช้พื้นที่เป็นฐานที่มุ่งพัฒนาคุณภาพผู้เรียนเป็นสำคัญ 3 นโยบายสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยนาท 1. ยกระดับศักยภาพนักเรียนคุณภาพ โดยมีเป้าประสงค์ เด็กชัยนาท ชาญฉลาด ผุดผาดด้วยคุณธรรม น้อมนำศาสตร์พระราชา พัฒนาคุณภาพชีวิต ดังนี้ เพิ่มศักยภาพและสมรรถนะสำคัญของนักเรียน โดยโรงเรียนได้จัดกิจกรรมการเรียนการสอนให้ผู้เรียนมีสมรรถนะสำคัญ มีการจัดการเรียนการสอนตรงตามหลักสูตรแกนกลาง นักเรียนได้เรียนรู้ครบทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ มีการจัดการเรียนการสอนตามบริบทของสถานศึกษา โดยจัดการศึกษาให้ผู้เรียนมีประสบการณ์ตรง มีทักษะชีวิต ทักษะอาชีพ ยึดกระบวนการจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning เพิ่มศักยภาพและมุ่งพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ โดยโรงเรียนได้มีการอบรม จัดกิจกรรมโครงการเข้าค่ายคุณธรรม เพื่อให้ผู้เรียนมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ที่ดีงามตามหลักสูตรแกนกลาง เพิ่มศักยภาพและมุ่งพัฒนาให้นักเรียนเป็นคนดีตามศาสตร์พระราชาและพระบรมราโชบายด้านการศึกษา เช่น กิจกรรมปลูกผักสวนครัวเพื่อนำมาบริโภคในครัวเรือน การทำสวนกล้วยน้ำว้า และมีการแปรรูป เพิ่มทักษะด้านอาชีพและทักษะชีวิต โดยโรงเรียนได้มีกิจกรรมร้านค้าสวัสดิการ สหกรณ์โรงเรียน ได้ฝึกให้ผู้เรียนได้มีทักษะด้านการขายของ รู้จักการทำบัญชีรายรับรายจ่าย กิจกรรมการทำไม้กวาด 2. ยกระดับสมรรถนะครูคุณภาพ มีการจัดการเรียนรู้ด้วยเทคโนโลยีหรือนวัตกรรม เพื่อพัฒนาผู้เรียนได้อย่างต่อเนื่องและเหมาะสมกับสถานการณ์ และนำมาใช้อย่างเหมาะสม ทำให้ผู้เรียนได้เรียนรู้ มีองค์ความรู้ที่หลากหลาย เป็นการเพิ่มประสิทธิภาพในการจัดการเรียนการสอนได้อย่างเต็มที่ 3. ยกระดับสมรรถนะผู้บริหารโรงเรียนคุณภาพ โรงเรียนได้มีการประชุมผู้บริหาร คณะครูและบุคลากรทางการศึกษาร่วมกันทุกเดือน เพื่อวางแผนการปฏิบัติงานให้เป็นไปตามเป้าหมาย ทำให้งานประสบความสำเร็จและมีคุณภาพ 4. ยกระดับการดำเนินงานโรงเรียนคุณภาพ เพิ่มความเข้มระบบประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา เพิ่มความเข้มแข็งระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ให้ผู้เรียนมีความเสมอภาค เพิ่มความเข้มแข็งการป้องกันต่อต้านการทุจริตตามแนวทางโรงเรียนสุจริต 5. ยกระดับโรงเรียนมาตรฐาน โรงเรียนได้มีโครงการบริหารงานสี่ฝ่ายอย่างชัดเจน มีการมอบหมายงานในหน้าที่ของแต่ละงานอย่างชัดเจน ทำให้การบริหารจัดการงานในแต่ละฝ่ายเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ โรงเรียนมีรั้วรอบขอบชิดทั้งสองด้าน คือ ทางด้านทิศตะวันตกและทิศใต้ ทำให้สามารถดูแลผู้เรียนได้อย่างทั่วถึง ผลงาน รางวัลที่ได้รับ 1. ผลงานของนักเรียน เด็กหญิงณัฐนภัส แย้มทับ นักเรียนได้เข้าร่วมการแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ครั้งที่ 70 ปีการศึกษา 2565 ในระดับศูนย์ประสานงานทางการศึกษาสรรบุรี 2 และระดับเขตพื้นที่การศึกษา ในกลุ่มสาระภาษาไทย ในกิจกรรมการแข่งขันเรียงร้อยถ้อยความ การเขียนเรียงความ ระดับชั้น ป.4 ถึง ป.6 ได้เป็นตัวแทนของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยนาท ไปแข่งขันในระดับภาค ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึง ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ได้เป็นตัวแทนของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยนาท ไปแข่งขันต่อในระดับภาค และได้รับรางวัลเหรียญเงินในระดับภาค 2. ผลงานครู ครูอดิศักดิ์ เงินมาก ครูผู้ฝึกสอนนักเรียน ได้รับรางวัลระดับเหรียญเงิน ในกิจกรรมการแข่งขันเรียงร้อยถ้อยความ การเขียนเรียงความ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึง ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ระดับภาค